สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ พบกับผมอีกแล้วครับ ลุงจงครับ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนครับวนอยู่แถวสวนแถวบ้านเนี่ยครับ ไม่หน้าบ้านก็ข้างบ้าน <laughs> นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปดู มะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ เป็นสมุนไพรที่ มากด้วยสรรพคุณเยอะนะครับ มะม่วงหาวมะนาวโห่นี่ครับ มันเพี้ยนมาจากมะม่วงไม่รู้หาวมะนาวไม่รู้โห่นะครับ พูดไปพูดมา สั้นลงสั้นลงก็เลยกลายเป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่นี่แหละครับ <laughs> เป็นชื่อของท้องถิ่นก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น หนามขี้แฮด เชียงใหม่เขาว่าเขาเรียกกันนะครับ หนามแดงกรุงเทพนะครับมะนาวไม่รู้โห่ภาคกลางนะครับ มะนาวโห่ภาคใต้ครับ จะเอาโห่หรือไม่โห่ก็ไม่รู้ แต่ก็ เรียกได้เหมือนกันนะครับ <laughs> เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่ มีรสเปรี้ยวนะครับ เปรี้ยวจี๊ดเลยนะครับผมเคยเอามาจิ้มเกลือกินโอ้ตาสว่างเลยครับเป็นผลไม้ใน วรรณคดีเรื่องพระรถเมรีนะครับตอนนาง12นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้อ่านนะครับสงสัยนาง12ชอบกินหรือเปล่า <laughs> นะครับผู้เล่นนะครับไม่ได้อ่านนะครับ แต่ถ้ามันสุกแล้วก็ออกหวานๆนุ่มหน่อยนึงนะครับ แต่ถ้าดิบนี่โอ้โหเปรี้ยวจริงๆนะครับแต่สรรพคุณเยอะนะครับ ต้นก็ไม่สูงนะครับประมาณสัก ไม่เกิน3 เมตรนะครับ ใบก็เป็นใบก็มีลักษณะเป็นใบเดี่ยวนะครับรูปไข่รีนะครับปลายและโคนมนนะครับขอบเรียบนะครับ ดอกก็มีขนาดเล็กนะครับสีขาวเป็นช่อนะครับ กลีบดอกเป็นรูปหอกนะครับ ผลขนาดเท่าหัวแม่มือนะครับ มีเป็นพวงนะครับสีแดงสดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสรรพคุณของเขาเลยนะครับสรรพคุณนะครับ ก็มีหลายข้ออยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นยาอายุวัฒนะนะครับท่านผู้ชมฟังให้ดีนะครับใครไม่อยากแก่นะครับ ประโยชน์ที่หนึ่งนะครับ มะม่วงหาวมะนาวโห่มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ จึงช่วยในการชะลอวัยและริ้วรอย นั่น นะครับใครไม่อยากแก่นะครับหามาทานนะครับ 2. ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ 3.
แก้อาการอ่อนเพลียเมื่อยล้า นะ 4 เพิ่มความกระชุ่มกระชวยให้กับร่างกายโอ้น่ากินจริงๆ 5. ช่วยให้เจริญอาหารนั่นใครเบื่ออาหารก็ กินก็น่าจะดีขึ้นนะครับ ช่วยลดความอ้วนนั่น นะครับ ไอ้ข้อสำคัญนะครับนี่คือช่วยขยายหลอดเลือดป้องกันการเกิดโรคหัวใจนี่สำคัญนะครับข้อนี้ 8. มีส่วนช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งนี่ก็สำคัญนะครับโรคที่ฮิตๆกันนะครับ 9. ธาตุเหล็กในผลมีส่วนช่วยรักษาเบาหวานโรคเบาหวานนี่นะฮะ 10. ช่วยรักษาโรคโลหิตจางนะครับ 11. สามารถนำมาปรุงอาหารแทนมะนาวได้ เพราะมันเปรี้ยวเนาะ 12. ใช้ทำเป็นผลไม้หมักดอง 13. นำมาประกอบอาหารได้หลายเมนูครับเช่นผัดไทยเต้าหู้มะนาวโห่ น้ำพริกเผามะนาวโห่เป็นต้นนะครับ นี่ก็คือประโยชน์ของเขานะครับมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ ถ้าใครยังไม่ปลูกก็หามาปลูกนะครับ นับว่าเป็นพืชที่มี สรรพคุณในทางยา มากพอสมควรนะครับใครไม่อยากแก่นะครับใครไม่อยากมีริ้วรอย ก็หามากินก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ลุงจงก็ จะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ